จอดจอด
มีหยังครับคุณตำรวจ
ตำรวจบ่ใจ้ตำนวด
เออ นั่นเนาะ
คุณเนี่ยหยังบ่ใส่หมวกกันน็อกครับ
ใส่แล้วมันกันหยังได้ครับ
มันก็กันน็อกนะครับ
บ่หันกันได้เลย
กันได้กะ
วันนั้นผมใส่หมวกกันน็อกกินเหล้ามันยังนอกกลางวงเหล้า
บ่ใจ้จะนั่น มันกันอุบัติเหตุ
บ่หันกันได้เลย วันนั้นผมใส่ผมยังเอารถไปลงห้องเมียงเลย
มันกันฮื้อหัวบ่กระแทก
เออ ตึงบ่ใส่แต่
เนี่ยหยังบ่ใส่
ก็เขาบอกผมว่าตำรวจยับหมวกกันน็อกผมเลยบ่ใส่
อันก็เสียก้าปรับมาเลยห้าร้อย
โคปรับหาแหมเหมาะ
แล้วกินเหล้าก่อนี่
สักแก้วก็ดีครับ
ผมหมายถึงคุณกินเหล้าแล้วขับรถก่อ
ผมบ่ได้กินเหล้าครับ ผมกินสุรา
มันก็เหมือนกันนะกะบะงัว
อันแหมหม้อ
แล้วเมาก่อนี่
ผมบ่ได้เมาหมอกยืนบ่ตรง เตียวแป๊ดเตียวก้งบ่ได้
ขนาดยืนบ่ตรงแล้วยังจะขี่รถอยู่กะ
ก็ย้อนผมยืนบ่ตรง ผมเลยขี่รถ ขี่รถง่ายกว่าเตียวแหม
มันผิดกฎหมาย เมาแล้วขี่รถปรับห้าร้อย
โคปรับแหมแล้ว
ก็คิงเมาอะ
หาบ่ได้เมา
คิงหาใส่ไผ
ก็คิงคิงใส่หาก่อนหาก็เลยหาใส่คิงได้กะ
บ่ใส่หมวกกันน็อกกับเมาแล้วขับขี่รวมกันเป็นปันบาท
ก็หาบอกแล้วโหลว่าหาบ่ได้เมา
คิงเมาคิงจะไปเถียงหากะ
หาบ่ได้เมาเจี้ยหากะ
อันเป่าเลย
มาเป่าก็เป่า
สูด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 เป่าบ่ใจดูด ปูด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 ปิ๊บปิ๊บปิ๊บขึ้นมาร้อยสาวแสดงว่าเมา
ร้อยสาวนี่เมาอี้
เลยห้าสิบไปก็เมาแล้ว มาเอามากล้าปรับพันบาท
เหลือสองร้อยบ่ได้กะ
โคต่อนักใบนักเงา
แล้วลดได้ก็ล่ะ
สามร้อยอ่ะ
สองร้อยสาวอ่ะ
สองร้อยห้าสิบอ่ะ
สองร้อยสามสิบอ่ะ
อันเอาอีสามขวดจบ
โอเค เดี๋ยวหาไปซื้อมาก่อน
โอเค ซื้อน้ำแข็งมาตัวเอเนอร์